กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของสถานการณ์ของ BLACKPINK นะครับผมที่ว่าจะต่อสัญญาหรือว่าไม่ต่อสัญญานะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ถ้าประเมินสถานการณ์ตอนนี้ BLACKPINK มีแววจะไม่ต่อสัญญาครบวงหรือเปล่า ปกติตามแต่วงบอยแบนด์อย่างเดียวเลย ขอสารภาพว่าเพิ่งโดนจีซูตกมา เราเพิ่งตาม BLACKPINK ได้ไม่นาน เห็นดราม่ากระทู้เต็มไปหมด แอบหวั่นๆ อยากให้เราสาว come ไวๆถ้าประเมินจากสถานการณ์ตอนนี้ จากที่เราตาม K-POP มานาน เหมือน BLACKPINK จะไม่ต่อสัญญาเลย ค่ายดูจงใจเทมากๆ ทั้งที่เพลงที่ร้องร่วมกับเลดี้กาก้ากระแสทั่วโลกดีขนาดนี้ ค่ายยังนิ่ง บางทีก็ดูนิ่งมากจนน่าใจหาย ยิ่งวงจะ come เดือนหน้าแล้ว แต่คอนเทนต์อะไรไม่มีเลย ผิดวิสัยมากๆ เราเห็นค่ายก็อัปเดตผลงานศิลปินวงอื่นๆ ปกติ แต่กับ BLACKPINK เงียบมากๆ หรือ YG มีปัญหาภายในหรือเปล่า BLACKPINK เด็กปั้นหยาง ตอนนี้หยางก็ไม่ได้มีอำนาจสูงสุดแล้ว ลึกๆเรายังไงก็ได้ ถ้าเราสาวไม่ต่อสัญญา ก็ขอให้ได้ทำงานร่วมกันอีก ตอนสมัยเราตาม SNSD เดาพอออกว่าใครไม่ต่อบ้าง แต่กับ BLACKPINK เราคาดการณ์ไม่ได้เลย ส่วนตัวคิดว่าคงมีบางคนที่ไม่ต่อแน่ๆ แต่โอกาสที่จะต่อครบทั้งวงเราให้ 50-50 บิงมีความเห็นกันยังไงบ้าง อยากให้สาวๆต่อสัญญากับ YG ไหม หรืออยากให้ไปในทิศทางไหน ที่จะส่งผลดีกับสาวๆมากที่สุด ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า คิดไปเองก่อนเวลาคิดไปก็เท่านั้นครับ เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนใครจะรู้อนาคตได้ ความเห็นที่2นะฮะ ก่อนหน้านี้มีกระทู้เรื่อง Big Bang ไม่ต่อสัญญา แล้วสุดท้ายก็อย่างที่เห็นคนนอกชอบคิดแทนคนในตลอด ความเห็นที่3นะครับผม ก่อนอื่นเลยเพลงที่ collab กับแม่ก้า มันเป็นเพลงของฝั่งนั้น ตามมารยาทแล้วต้องรอฝั่งนู้นเป็นคนจัดการก่อน เราถึงจัดการตาม และอีกอย่างตอนนี้เขาโปรโมท Rain on Me อยู่ สิ่งที่ YG ทำได้คือแค่ขิงสถิติลงข่าวในประเทศได้แค่นั้น โปรโมทอย่างอื่นต้องขึ้นอยู่กับฝั่งนั้นทั้งหมด เพราะใดๆแล้ว มันคือเพลงอัลบั้มของแม่ก้าเขา ส่วนเรื่อง comeback ศิลปิน YG เขาจะปล่อยความเคลื่อนไหวอย่างเช่น teaser หรือปักวัน comeback ประมาณ 10 ก่อนวัน comeback จริง ตอนนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วว่าจะปล่อย Pre-release ในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ถ้าปล่อย 12 จริง โปสเตอร์ comeback น่าจะมาวันจันทร์ที่ 1 หรือไม่ก็ช่วงต้นๆเดือนมิถุนายนรายการ You With You ที่ลิซ่าไปเป็น mentor ก็จบแล้วพอดี ตอนนี้ทุกคนในวงก็น่าจะว่างกันหมดแล้ว คงกลับมาโฟกัสเรื่อง comeback ที่จะถึงนี้แล้วล่ะ ส่วนเรื่องต่อสัญญาหรือไม่นั้นมันเป็นเรื่องในอนาคต แต่สำหรับศิลปิน YG ทั้งหมดทั้งมวลเราว่า BLACKPINK ถูกดูแลดีที่สุดแล้ว ทั้งเรื่องงานและเรื่องเพลง เรื่องเพลงอย่างน้อยก็ถูกปล่อยมาทุกปี ไม่ถูกเว้นแบบหายไปทั้งปีเลยเหมือนศิลปินอื่นๆในค่าย ส่วนเรื่องงานถือว่า BLACKPINK ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ก่อนปี 2019 ที่มีปัญหาของ BLACKPINK ปักวัน come ล่วงหน้าประมาณ3 week ครับ แต่ teaser เริ่มทยอยมาประมาณ 10-14 วัน เวลา YG บอกแค่เดือนจะชอบเลื่อนตลอด ปีที่แล้วอย่างประกาศมีนาแต่ come เมษา ปี 2018 อย่างบอกเดือนพฤษภาแต่เลื่อนไปมิถุนาครับ ปี 2017 บอกเมษาแต่ยื้อมาเดือน 6 ผิดคำพูดตลอดจนแฟนๆหมดความไว้วางใจไปแล้วครับ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ คิดว่า YG ใช้โควต้าเลื่อนของ BLACKPINK เรียบร้อยแล้ว เพราะตอนแรกบอก comeback ช่วงต้นปี ตอนนี้เปลี่ยนมาปล่อยกลางปีเรียบร้อย ตอน come KTL YG ก็ออกมา confirm ว่า BLACKPINK come เดือน 5 เมษาตอนปลายเดือนมีนาถ้าจำไม่ผิด น่าจะประมาณ 25-26 มีนา น่าจะประมาณ 10 วันพอดี ความเคลื่อนไหวที่มาจาก YG จริงๆ จะอยู่ประมาณ 10 วันนี่แหละ ตามประสบการณ์ที่ติ่งค่ายนี้มา อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ YG นางไม่ได้ตั้งใจเทหรอกครับ รายนี้ตอนนี้ของนางมาจาก BLACKPINK ค่อนข้างมาก ที่ comeback รอนาน นางแค่อยากให้เพลงทุกเพลงที่ออกมามีคุณภาพที่สุดแค่นั้น ส่วนเรื่องต่อสัญญาให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า คิดไปก็เครียดเปล่าๆ ผมก็เห็นได้ว่า YG ดูแล BLACKPINK ดีที่สุดแล้ว เทียบกับศิลปินในค่ายทั้งหมด ดูแล้วก็น่าจะต่อสัญญาแหละ แต่ตอนนี้ก็ห่างไกลกันเกินกว่าจะเดา ไว้ใกล้ๆค่อยเดากันใหม่ ส่วนที่ผมว่า YG ไม่ดีคือเรื่อง service แฟนคลับมากกว่า และลักษณะการโปรโมทที่ไม่เป็นที่ถูกใจแฟนนัก แต่ก็คงต้องแยกกันระหว่างแฟนคลับกับศิลปิน เพราะเรื่องระหว่าง YG กับศิลปิน เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน หรือดีลกันอย่างไร แต่ BLACKPINK ก็เป็นวงที่ถูกปล่อยเพลงออกมาสม่ำเสมอที่สุดแล้ว จะว่ามากว่าน้อย แต่ก็ออกมาเรื่อยๆทุกปี ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม สุดท้ายเรื่องดราม่าทุกอย่างมันก็มาจากแฟนคลับกับค่าย ไม่ใช่ศิลปิน ศิลปินเขาก็ดูมีความสุขดีทำงาน happy กับเหล่าพี่ชายโปรดิวเซอร์ สนุกไปกับพี่สาวแดนเซอร์ เอาเป็นว่าอนาคตจะยังไงไม่มีใครรู้ เราไม่สามารถเดาได้หรอกขนาดบิ๊กแบงที่มีเงินใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมด ชื่อเสียงที่สามารถแยกไปทำอะไรก็ได้ ความสามารถครบทุกอย่างก็ยังต่อสัญญากับ YG เลย ดูอย่างเยหนูโซมีก็ได้ ทุกวันนี้ยังไม่ได้ comeback แต่นางมีความสุขมากๆ นางสบายใจที่อยู่ค่ายนี้ สาวๆก็อาจจะคิดเหมือนโซมีก็ได้ หลายๆอย่างที่แฟนๆเรียกร้องอาจจะเป็นสาวๆเองหรือเปล่าที่ไม่ทำมัน เช่นออกรายการค่ายน่าจะให้อิสระกับสาวๆอยู่บ้าง คงไม่บังคับทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็แค่เห็นสาวๆลงรูป แฟนคลับยังคิดว่าค่ายบังคับอยู่เลยนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม BLACKPINK จริงๆจะ comeback ตั้งแต่ต้น Q2 แล้ว แต่ติดโควิดไม่มีค่ายโง่ที่ไหน ปล่อย BLACKPINK ไปหรอก ต่อให้ใกล้จะหมดสัญญาก็ต้องเซ็นคอนเทนต์ออกมาขายให้มากที่สุด วงมันติดลมบนไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาออกเพลงบ่อยๆ เลี้ยงกระแส คือแผนเดิมที่ออกทีละ 2 เพลง จนครบอัลบั้ม 8 เพลงมั้ง แล้วอยู่ๆวงเกิดดังโคตรๆระดับโลก หยางเปลี่ยนแผนทันที ผมว่าหยางมันเก่งมากๆ มันมองการตลาดเพลงออกแบบขาดมาก เราว่าถ้า comeback ปกติแบบวงทั่วไป BLACKPINK อาจจะไม่ดังเท่านี้ก็ได้ ของที่เรารู้ว่ามันดีอ่ะ ถ้ามันได้มายากๆ มันก็จะโหยหานะฮะ ไปต่อกันอีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม คิดว่าต่อสัญญาแน่นอนครับ กระแส BLACKPINK ยังไปได้อีกหลายปี นี่ YG ก็ทำอัลบั้มเต็มให้ มี collab กับศิลปินดังระดับโลกเรื่อยๆ ช่วงนี้มีโควิดก็มีงานโฆษณาให้เด็กๆ สักพักก็คงมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ รอต่อด้วยทัวร์คอนเสิร์ต เด็กๆมีรายได้ดี สุขภาพดี มีความสุข ถ้าเทก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้ว จะด่าว่าโง่ก็กลัวสะเทือนใจ ฮ่าฮ่าคิดว่าค่ายมันคงต้องง้อมากถึงมากที่สุดเลยล่ะตอนนี้ ก็จะหาศิลปินที่เปรียบได้เสมือนทองฝังเพชรได้ขนาดนี้ ที่ทำเงินได้มหาศาลนอกจากการออกเพลง เพียงแต่เบื่อที่เหมือนค่ายบริหารอะไรก็ไม่รู้ขัดใจได้ตลอด เหมือนผีเข้ายังไงอย่างนั้น ไปต่ออีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราว่าต่อทั้ง 4 คน 100%ลางสังหรณ์บอกแบบนั้นสำหรับรอบแรกนะ ส่วนรอบ 2 ต้องรอดูกันอีกทีตอนใกล้ครบ เพราะอนาคตไม่แน่นอน อย่างเรื่องโควิดเราว่าน่าจะส่งผลต่องานค่อนข้างมาก เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้สาวๆมีแผนจะทำอะไรบ้าง แต่คิดว่าแผนถูกวางไว้ในระยะยาวแล้ว เพียงแต่อาจมีเรื่องบางอย่างมาแทรกทำให้ไม่เป็นไปตามนั้น อย่างเช่นโควิดเป็นต้น ไม่งั้นเราคงได้เห็นสาวๆไปร้องเพลง Sour Candy กับแม่ก้าที่โคเชล่าแทนการฟัง audio ในแอป เพราะงานโคเชล่าต้องเชิญศิลปินล่วงหน้าเป็นปีอยู่แล้ว เพื่อเคลียร์ตารางงาน แสดงว่าแผนแม่ก้าที่จะขึ้นแสดงก็ต้องมีมานานแล้ว ถึงได้บอกอนาคตไม่แน่นอน เราไม่รู้เลยว่าจากโควิดแผนต่างๆ อาจจะทำให้เราพลาดอะไรไปเยอะ โดยที่ไม่รู้เพราะค่ายก็ไม่ออกมาป่าวประกาศอะไร อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับ ทำไมจะไม่ต่อสัญญายิบย่อยยุบยับเต็มไปหมด อย่าลืมบรรดาสัญญาแฟนชันทั้งหลายมันไม่ได้เซ็นแค่กับเด็กๆโดยตรง แต่มันต้องผ่านสัญญาหลักกับค่ายด้วย เซ็นกันหลายตัว เซ็นกันเป็นปีๆ อย่างน้อยๆปีนี้ยันปีหน้า ก็ยังต้องรับงานผ่านในชื่อ YG Entertainment ไปด้วย จนกว่าเครดิตตัวเด็กๆเองจะขึ้นมามีหลังพอที่แบรนด์แฟชั่นต่างๆ จะกล้าๆระบุเซ็นแยกไม่ขอผ่านค่าย ยิ่งน้องลิสยิ่งแล้วใหญ่รายนั้น YG เล่นเอาชื่อน้องไปจดลิขสิทธิ์เลยด้วยซ้ำแต่ไม่รู้รายละเอียดนะว่าน้องลิสให้เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ผ่านชื่อตัวเองนานกี่ปี นี่ก็ไม่ต่างจากต่อสัญญากับค่ายไปในตัวแล้ว 4 คนนี้น่าจะได้เห็นยัน 29-30 แน่ๆ จุดพีคน่าจะอยู่ช่วงหลังโควิด 19 ว่าพอกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกได้ จะโดนลากยาวแทบข้ามปีแน่ๆ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ไม่ต่อครับสัญญา 7 ปี แต่มันเหลืออีก 3 ปีนะ สัญญาอะไรต่างๆ มันสุดแค่นั้นแหละ คอยดูแล้วกันอีก 3 ปี คิดว่าปลายปีหน้าค่ายมันน่าจะเดบิวต์วงใหม่ แล้วจะรู้กันแน่นอน ขนาดมีเกิร์ลกรุ๊ปวงเดียวจะ 4 ปี ยังมีแค่ 13 เพลง นี่ปีกว่าไม่ได้ come ถ้าเดวงใหม่มาแล้วจะ come ตอนไหน เชื่อเหอะถึงเวลานั้นความเป็นวงมันอิ่มตัวกันแล้ว ใครอยู่ต่อก็โง่แล้วครับ เพลงไม่ออกนานวันกระแสมันจะ drop ครับ มันไม่มีทางอยู่ได้แบบตอนนี้หรอก อีก 3 ปีข้างหน้ามันต้องเดินเส้นทางใหม่แล้ว เท่าที่ดู 3 คนอยากเป็นศิลปินเดี่ยวกันหมด อยากร้องเพลง ส่วนตัวคิดว่าคนที่ไปคนแรกคือแชยองนี่แหละไปแน่ๆ พ่อเป็นนักกฎหมายด้วยงาน CF ก็น้อยที่สุดในวงตอนนี้ รองมาลิซ่าเจนนี่ไปแน่ๆ ส่วนพวกอวยค่ายนี่คงเพิ่งมาตาม BLACKPINK ตอนดัง หรือไม่ก็ตามห่างๆสินะ หรือว่า BLACKPINK ดังมากเลยคิดว่าถีดดีงั้นเหรอ ตลกมากๆ พวกนี้ไม่ได้ตาม BLACKPINK ติ่งด้อมอื่นในค่ายแล้วมโนจิตกันเองสินะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ